Sports, but the martial arts coming along with
Round one.
แล้วก็แพ้ทีเคโอ
สกัดเอาไว้ครับเจ็ดไปเก้าซ้ายซ้ายมาขวาคืนไปครับ ต่อแสงสิงห์
ตัดต้นยางเลยตัดซ้ายไปแล้วอกแข้งซ้ายแม่แต่
แปดเก้า
น้ำเงินนี่เทวฤทธิ์เอาละครับอุ้ย ดูการป้องกันตัวของเทวฤทธิ์ครับ โอ้เหลี่ยมเหลี่ยมก็ใช้ได้ครับแต่ว่าโอ้
ตาลาวา แม่
ดีครับอย่าคิดนานครับศอกขวามาครับยอดยุทธเข่าขวาคุณดงตีเข่าขวามาครับยอดยุทธครับ
แทงแล้วขวางแทงแล้วขวางเกียร์ไม่ล้อมออกแข้งขวาไปโยแข้งขวาของเจ้าคุณ ยอดยุทธก็สวนขวาไป
Red corner ยอดยูด Round one.
ยกที่หนึ่งครับพี่พรครับ
เปิดฉากถึงทำได้ก่อนโอ้โหมาทุกขวา เกินร้อยจริงๆโอ้ยโดนยันทีมเทพุง
Red corner ยอดก้าวไกล
จังหวะ โอ้โหโอ้โหมีหมัด
นิ่งไว้ก่อนทีมซ้ายมาครับขวาไว้แต่ขวาไม่อยู่ครับแข้งขวาเตะตัดขาไปครับทางด้านของบุญมีโอเตะตัดขาครับแล้วไม่ไหวครับ
Red corner บุญมี
นั้นจะเหมือนวันนี้หรือเปล่าครับวันนี้จะเหมือนวันนั้นหรือเปล่า
แข้งขวามาแข้งซ้ายโต้ทันทีขวามาครับดังพักเดียว
Unanimous decision Red corner เพชรนำชัย
อันนี้ต้องบอกให้คุณผู้ชมเข้าใจก่อนนะครับว่ามวยสามยกนี้ครับ ลงเอาเหลาเด็ดขาดครับเอามาแข้งมาแข้งโต้ทันทีครับ เอาจุกครับโอ้โหจุกครับจุกเสียดแน่นท้องครับ
หน้า ลงนคร โอ้เรียกว่าจังหวะน็อกสวยงามเหลือเกินครับโอ้เตะ
สลัมครับสู้กับเพียงสามยกออกได้ออกเลยครับไปโยกเข้าไปต่อยหมัดเจาะฐานล่างไปอ้าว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 โอ้ยแม่ มีอาการครับอาจารย์ผลสีมนต์เพลงครับ
Knockout Red corner ชาลาวัน